ต่อไปนี้แม่นเรื่องสองพี่น้อง เจ้าเฮ้ยเจ้า หาบาทเดียววันนี้อยู่ต่อมาอาดัมกับเอวาที่พระเจ้าได้ไล่เขาออกจากสวนอุญญาณหรือว่าสวนเอเดนตามที่พระเจ้าได้ปันปอนว่าจงมีลูกหลานหลายแล้วอาดัมกับเอวาก็มีลูกเป็นกุนใจนี่ชื่อว่าคาอินเป็นพี่ใจเฮ็ดนาและน้องใจนั่นชื่อว่าอาเบลเป็นกุนเลี้ยงแบะ หาบาทเดียววันนี้อยู่ต่อมาผู้เป็นอายก็ได้เอาผักไปถวายพระเจ้าส่วนน้องใจนั่นก็ได้เอาแบมาขาไปถวาย พระเจ้าก็ได้หับเอาเครื่องถวายของน้องใจส่วนว่าของปีใจนั้น พระเจ้าก็บ่ได้หับเอาของปีใจ หาบาทเดียววันนี้อยู่ต่อมาปีใจก็ผิดใจ แล้วพระเจ้าจึงได้ถามปีใจนั้นว่าสู่ผิดใจแม่นสังย้อนว่าสู่บ่ฟังกำเฮาแล้วปีใจก็ได้จุเอาน้องไปตรงหน้าพุ่นแล้วปีใจก็ได้ฆ่าน้องใจตายเสียแล้วแหละ แล้วพระเจ้าก็ได้ถามคาอินผู้เป็นอายนั้นว่าน้องใจเจ้าไปไหน แล้วคาอินได้ตอบพระเจ้าว่าเฮาบ่ฮู้เฮาบ่ได้อยู่กับน้องใจ หาบาทเดียววันนี้แล้วพระเจ้าก็ได้ตอบคาอินว่า เลือดของอาเบลผู้เป็นน้องใจเลือดห่อนไปหอดโตเฮา นี่แหละเป็นหลักฐานที่เจ้าได้ขาน้องใจเจ้าแล้วพระเจ้าก็ได้บอกว่า เฮาจะบ่หือเจ้าได้อยู่ เป็นบอนและเป็นตีเฮ็ดบ่ได้กินย้อนว่าเจ้าขาน้องของเจ้า แล้วพระเจ้าก็หืออาดามเอวามีลูกตื่มเป็นกุญใจชื่อว่าเซต เป็นลูกใจผู้ที่สามอาดามกับเอวาก็มีลูกหลานหลายอันนี้แหละแม่นกำเว้นที่เขาสองคนพี่น้องได้ฆ่ากัน หาบาทเดียววันนี้ย้อนว่าปีใจบ่ฟังกำของพระเจ้าส่วนน้องใจนั้นฟังกำของพระเจ้าเหตุตามกำพระเจ้าที่บอกต่อไปหือกุนเฮาจุงมาพร้อมใจกัน มาเจอกำนี้ของพระเจ้าตามที่ได้เขียนไว้ในพระคัมภีร์ก็จะได้ไปหาพระเจ้าตน นี้และพระเจ้าก็ได้บอกหือเฮาหูก่อนว่าจะมีเจ้าตุนบุญตุนหนึ่งจะโผดกุนเฮาแล้วก็จะตายเหมือนแบะโตนั่นแหละเปื้อล้างบาปกรรม ของกุนเฮาหือกุนเฮานี่มาเจอเจ้าตุนบุญตุนนี่เนอก็ยังนี้แล้ว